โอ้ย อย่ากินขนมเถาะ มันบ่แม่น ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดี Good morning Good morning ทุกคนค่ะ เมื่อเช้านี้เบลตื่นตั้งแต่ 8 โมงเลยทุกคนค่ะ เมื่อคืนนี้เบลนอนดึกอยู่แหละ แต่ว่าเบลทำแคบหมูไว้ 2 วันติดเลย วันละ 10 โลนะคะทุกคนค่ะ ทำเสร็จ 10 โล อีกวันหนึ่งเบลก็ขับรถไปซื้อหมู ตอนแบบประมาณ 5 โมงเย็นเบลก็ออกไปเอาหมูกลับมา เบลก็มาทำต่อจนแบบดึกเลยทุกคน ก็ทำเสร็จหมดทั้ง 10 โลเลยเนาะ วันนี้ก็ทอดแคบหมูได้หลายถุงเลยทุกคนค่ะ พี่ดินก็มาน่ากินข้าวเลยเด้ เมื่อเช้านี้ทำไข่เจียวราดข้าว ใส่ซอยบักเขือเทศให้ ส่วนน้องอนาได้เป็นไข่ดาวนะคะทุกคนค่ะ กินไข่กินกับข้าวเรียบร้อย เห็นเบลทอดแคบหมู แม่หนูอยากกินแคบหมู อาจัดไป ผู้ละถ้วยละถ้วยไปเลยนะคะ เด็กๆก็ชอบกินเหมือนกันนะ ก็อร่อยดี เบลก็มักคือกันมั้ง เบลก็จักกะจับกะแจบใส่ปาก ตอนเช้าก็ทอดแคบหมูอะไร ล้างถ้วยล้างจานอะไรไว้เรียบร้อยนะคะ เบลก็ไปชำระร่างกาย อาบน้ำอาบท่าอะไรเรียบร้อย แต่งตัวไว้ เดี๋ยวจะแพ็คของ แล้วก็เอาของใส่กล่องนะทุกคน แล้วก็จะออกไปส่งของวันนี้ ก็เหมือนเดิมทุกๆวันนะคะ ออกไปส่งของแล้วปุ๊บ เราก็ไปซื้อหมูอีกรอบหนึ่ง วันนี้ก็จะเข้าไปที่ร้านซื้อพวกถุงพวกอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ เบลก็ไม่ได้ทำเยอะนะทุกคน อันไหนหมดค่อยซื้อ เพราะว่าเราเองก็ไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะ แล้วก็มาเฮาก็คำนวณว่า อ่ะ ซื้อมาขายไปเป็นเงินหมุนเวียนอยู่ในระบบชีวิตเรานี่แหละว่า อย่างน้อยมันก็มีแบบให้เราได้กินได้ใช้ได้อะไรหยิบจับซื้ออะไรให้ลูกแบบไม่ขาดมืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นเงินหมุนเวียนอยู่ในระบบชีวิตนะคะ ยิ่งถ้ามีเวลาทำหลายอย่างทำหลายทางเนี่ย โอ้ย มันก็แฮงเลิศเด้ทุกคน ตรงนี้หมุนแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ย เราจะรู้ระบบว่าเราทำงานตรงนี้มันได้เท่าไหร่ ได้กำไรยังไงอะไรเงี้ย ขายของนะ เบลว่ามันได้อยู่แล้ว ยังไงมันก็ถ้าเราไม่เลือกงานมันก็ไม่ยากจนอย่างที่เขาว่านะคะ คือเฮาเฮ็ดไปเลย อันไหนที่เราทำแล้วเรายังพอยืนหยัดอยู่ได้เราก็ทำไปก่อนนะคะ มันก็ดีต่อชีวิตเฮานะทุกคน หลายๆคนก็ทำงานเหมือนกันหมด บางคนเป็นแม่ค้า บางคนเป็นพนักงานออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีระบบหมุนเวียนในชีวิตของแต่ละชีวิตอยู่แล้วนะคะ ส่วนเบลก็อย่างนี้แหละ ขายของแล้วก็เลี้ยงลูกไปด้วยนะคะ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ลูกแล้ว ลูกเด็กๆเขาก็รู้หน้าที่ตัวเอง อาบน้ำอาบท่า ล้างหน้าแปรงฟันตอนเช้าก็คืออะไรเรียบร้อย วันนี้เบลจะทานข้าวเช้าก่อนนะคะ แล้วก็จะไปส่งของทุกคน เมื่อเช้านี้กินกาแฟไปแล้วนะคะ ดึกกาแฟไปแล้ว แบบว่าเน้นๆคาเฟอีนส่งเข้าร่างกาย ถ้ามันบ่มีมันรู้สึกแบบว่า เอ๊ะมันเป็นขาดอะไรสักอย่างชีวิตนี้ขาดบ่ได้นะคะ ขาดอย่างอื่นขาดได้แต่ว่าเงินกับกาแฟนี่ห้ามเด็ดขาด <laughs> สามอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือลูกกาแฟแล้วก็เงินนะคะเบลขาดบ่ได้เลยล่ะ <laughs> เรื่องนี้นะ เมื่อวานนี้ก็แบบว่าทำงานดูซีรีส์ไปด้วยดูอะไรไปด้วยเบลก็อย่างเงี้ยทุกคนเบิ่งซีรีส์ไปนำทำงานไปด้วยชีวิตนี่หัวเราะอะไรกับเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ได้นะคะเบลก็แค่ดูอะไรที่มันตลกตลกไงซ้ำนี่เบลก็หัวเราะขำจนปวดท้องอ่ะทุกคนบางทีขำจนท้องโยกอย่างเงี้ยบางอันมันตลกตลกอ่ะทุกคนบางทีนั่งอยู่เฉยๆก็คิดไปเรื่อยแล้วก็แบบว่ามีเสียงแวบเข้ามาในหัวแล้วก็ขำไปอีกมันก็ตลกดีนะชีวิตนี้ <laughs> เริ่มจะเป็นบ้าแล้วล่ะนะจ๊ะก็แพ็คของอะไรไว้เรียบร้อยนะคะ พร้อมที่จะออกเดินทาง ขณะนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงทุกคนค่ะบ่ายโมงตรงเลยแดดก็เริ่มร้อนมีฝนนะ มีฝนตกลงมาไม่รู้ตกลงมายังไงก็ตกลงมาแป๊บนึงแล้วก็หยุดไป แล้วเบลก็พอจะออกไปส่งของก็เลยแดดออกทุกคนค่ะ นี่แหละกะตอนลูกตอนเต้าขึ้นรถสาลาเนาะวู้พี่ดิงก็ใส่ชุดแดงคือทำมือนี้ <laughs> ใส่ชุดแดงเลือกชุดใส่เองทุกวันนะทุกคนน้องอาน่านี่ไม่ต้องไปทำให้เลย เราเลือกชุดให้นี่เขาจิใส่ได้อยู่ประมาณ10นาทีเดี๋ยวเราเขาไปเปลี่ยนหมดเลยทุกคนเราก็ต้องให้เขาเลือกเองส่วนพี่อดินน่ะเราเลือกให้ก็จะใส่อยู่ทั้งวัน แต่เบลไม่ค่อยเลือกให้หรอกเบลก็ให้ใส่เองนะคะชุดสีแดงเลยเลือกมาชุดคู่ <laughs> สีแดงแรงฤทธิ์แดงไว้ก่อนเดี๋ยวมันอ่อนเองนะลูกเนาะลูกแม่ของแท้ท่านนี่มักสีแดงนะคะ วันนี้ก็ได้ไม่หลายกล่อง เพราะว่าถ้าได้หลายกล่องก็คือเบลทำแคบหมูได้เยอะ ทุกคนเบลเฮ็ดแคบหมูได้ถ้ามันได้เนี่ยถ้าประมาณแบบอะไรเงี้ยมันก็จะไม่เยอะทุกคนถ้าเฮาเฮ็ดแบบ50โล100โลเงี้ยมันสิได้หลายถุงเป็นร้อยถุงเลย แต่ว่าเราทำได้แค่นิดเดียวงั้นมันก็เลยได้ประมาณนี้นะคะ แต่ประมาณนี้ก็คือเฮ็ด2มื้อ2วันติดเลยนะทุกคน แล้วพอขากลับมาเบลก็ต้องมาทอดกล้วยอีกนะวันนี้ เพราะว่าพอออเดอร์หมูไปเยอะๆแล้วใช่ไหมก็จะมีออเดอร์ทอดกล้วยมาด้วย ทอดกล้วยเฮาก็สิทอดสลับกันไปนะคะเพราะถ้าเฮ็ดพร้อมกันก็คือตุยเย่บอกเลยบ่ย่างเป็นคน <laughs> หมดแรงจริงๆทุกคนค่ะ ขนของขึ้นรถนะคะเบลก็จะเอากล่องเอาอะไรอย่างเงี้ยวางไว้ด้านบนแล้วก็หาเชือกรัดไว้ส่วนตรงข้างล่างเด็กๆเขาก็จะนอนอาจจะนอนกอดกัน เริ่มโตแล้วนะทุกคนซาเล้งเฮาก็เริ่มแออัดโลเดบาทที่นี่ <laughs> เริ่มแบบว่าอันนาก็จะพูดว่าอดินขยับไปดิอะไรอย่างเงี้ยอดินขยับไปดิอดินก็จะแบบว่าข้อขยับไปแล้วจังมันก็มีอยู่แค่นี้โอ้ทุกคนเบลปวดใจเบลจะเฮ็ดจังใดดิเบลจะขยายซาเล้งบ่หรือจังใด ลูกแบบว่าก็เริ่มแบบว่าเบียดกันแล้วอ่ะทุกคนค่ะแต่ว่าพอนั่งไปมันก็แบบรถมันก็โยกใช่ไหมมันก็จะกระแทกกระแทกอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็นั่งกันได้เองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าลูกก็บ่นอยู่นะทุกคนว่ามันแบบว่ามันน้อยแล้วเด้มันอีหยังเราเด้ทะเลาะกันเราเด้ทุกคนค่ะแต่รถคันนี้ก็สุดนะไปส่งของไปส่งลูกไปโรงเรียนอย่างเงี้ยก็ถือว่าพาเฮามีเฮียนมีซ่านก็ถือว่าเลิศอยู่เด้ไปมาหาสู่เนาะวันนี้ออกไปส่งของกลับมาเรียบร้อยมาแวะที่บ้านพี่เตยเบลสิมาแวะบ้านพี่เตยเบลมาจะเอากล้วยทุกคนซื้อหมูมาแล้ว10โลนะคะพาเด็กๆแวะเข้าไปที่เซเว่นด้วยได้ของมาผู้ละ2อย่างให้เลือกเลยทุกคนเพราะว่า ถ้าซื้อหลายก็คือกินหลายทุกคนเบลก็เลยให้เลือกว่าเอาอะไรก็ได้คนละ2อย่างให้เลือกเอานะคะแล้วก็บ่แพงพอแพงเกินไปก็บ่ได้เด้ <laughs> ก็จะแบบอ่ะให้เบลก็เดินกำกับด้วยว่าพี่ดินเขาก็เลยเรียกสปาเกตตี้แล้วก็นมช็อกโกแลตทุกคนค่ะก็เลยกินตั้งแต่อยู่ทั้งรถละกลับมาถึงบ้านเนาะเบลก็แวะซื้อมะขามด้วยทุกคนมันเป็นมะขามดองไหมทุกคนขาดองแช่อิ่มอะไรอย่างเงี้ยแหละมันจะเป็นลูกใหญ่ๆอ่ะทุกคนฝักใหญ่ๆเห็นเขาขายหลายวันแล้วแหละเบลก็เลยคิดอยู่ว่าจะแวะดีไหมนะวันแรกเบลไม่แวะวันนี้ก็ขับรถเลยไปแล้วนะก็แบบอยากกินอยากกินมากเบลก็เลยวนรถกลับมาทุกคนวนรถกลับมาซื้อมาประมาณ40บาททุกคนค่ะได้บ่จักฝากดอก40บาทเพราะว่าเขาขายเป็นกิโล ขายเป็นขีดมะขามแพงด้วยเนาะไม่รู้เหมือนกันว่ามันราคาเท่าไหร่แต่ว่าก็แซ่บอยู่ทุกคนค่ะมันแบบกรอบๆดีมันไม่รสชาติเปรี้ยวมันรสชาติหวานถูกใจเบลแหละมันเหมือนแบบแช่อิ่มอะไรอย่างงี้ทุกคนค่ะมาบ้านพี่เตยกะอดใจบ่ได้อีกแล้วล่ะต้องเติมน้ำตาลเข้าร่างกาย มันอะโวคาโดปั่นทุกคนค่ะวันนี้วันนั้นน่ะกินส้มปั่น มื้อก่อนน่ะไปกินมะม่วงปั่นวันนี้ก็กินอะโวคาโดปั่นเอ้า <laughs> บ่จ่อยดอก <laughs> เห็นยามใดมันก็ มันอยากกินเนาะทุกคนมันอยากกินเห็นหยังก็ บางทีก็แบบน้อยใจในโชคชะตานะทุกคนบางครั้งอะทำไมวะทำไมเรากินอะไรทำไมถึงแบบว่า มันทำไมพองขึ้นกว่าคนอื่นเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนี่ย มันพองโตขึ้นบักไงมาหือมากเลยแหละกินนิดเดียวเองนะทุกคนเบลก็บ่เข้าใจชีวิตคือกันกินน้อยเดียวน้อยเดียวน้อยเดียวเลยน้อยเดียวนิดเดียวนี่พอได้แบบว่าหาอย่างนี่ทำไมมันถึงแบบ พองขึ้นเยอะแยะมากมายก็ไม่รู้นะแต่ว่ากะว่ากรรมพันธุ์เราด้วยแหละนั่นโทษกรรมพันธุ์อีกแล้ว <laughs> โทษกรรมพันธุ์อีกแล้ว พ่อเบลก็ตัวใหญ่แม่เบลก็ ตัวอ้วนนะทุกคนย่าอย่างเงี้ยตาเหมือนกันแต่ว่ายายปู่เนี่ยผอมมากทุกคน ทำไมเราไม่ได้ปู่ได้ยายเราบ้างวะ <laughs> ตัวเล็กๆผอมๆดูเซ็กซี่อะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเราตัวใหญ่เราก็อิ่มหนีพีมันไงทุกคนค่ะ สำหรับหน้าหนาวก็สิเป็นแต่มีผู้บ่าวนำเขาอยู่ดอก เพราะว่ามันแบบกันลมกันหนาวได้นะ เป็นตากอดอุ่นจั่งซี้ สำหรับหน้าร้อนเขาก็สิเตะลงท่งหมดเลย อ้าย เสียมาใกล้เด้อ ร้อนร้อนร้อน เขาสิว่าเด้อเนาะ <laughs> ไม่ไหวเลยทุกคน <laughs> มาบ้านพี่เตยทีไรมันก็อดใจบ่ได้เด้ทุกคน เห็นหน้ากันยามใดนี่คันปากจิ๊บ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  คันได้เว้าพื้นคนน่ะหูดังปึงออกปึงออกโลด <laughs> ไม่ได้ว่าใครนะ ว่าตัวเองนะทุกคน <laughs> เนี่ยดูหน้าเบลเด้อ เวลาที่แบบนั่งเนี่ย ทั้งกินทั้งอร่อย แล้วก็นั่งเมาท์กับพี่เตยน่ะทุกคนขา เพราะเบลก็เฮ็ดงานบ่ เบลก็ทอดกล้วยทอดหยัง แล้วเวลาที่จะมาบ้านบางครั้งมาบ้านพี่เตย พี่เตยบ่อยู่ มีแต่ป้าอยู่จั่งซี้ ก็คุยกับป้าอยู่ คุยกับพี่เตยอย่างเงี้ย มันสิได้เว้าพื้นคนทุกคนค่ะ <laughs> มันสิได้เว้าพื้นคน เว้าแล้วมันหูดังมันปึงออก แบบจมูกบานขึ้นเลย เวลาจะพูดนินทาคนน่ะทุกคน จำนัดเลยเว้าเรื่องเว้าพื้นคนนี่ <laughs> คนนั้นเป็นอย่างนี้ คนนี้เป็นอย่างนั้น บ้านนั้นทำไมเขาเป็นอย่างนี้ บ้านนี้ทำ เว้าไปเบิดเด้ทุกคน ถึงเบลจะเป็น ถึงใครจะนินทาเบล เบลไม่ว่าเลยนะ เบลบ่ว่าเลย เบลก็นินทาเพิ่นคือกัน <laughs> เบลก็นินทาเขาเหมือนกัน <laughs> แต่ไม่ได้ไปพูดให้ใครได้ยินหรอก เราก็พูดคุยสัพเพเหระกันไปเฉยๆนี่แหละ พี่กับน้องเนาะ มันก็ธรรมดา อุ้ย ตั้งแต่อยู่ที่อิหร่านเบลก็นานๆโทรหาพี่เตยทีใช่ไหม โทรไปก็มีแต่เรื่องเว้าทุกคนขา เว้าพื้นเขาสุดยอดเลย เว้าสู่กันฟัง ยิ่งประชุมสายกันสามคนนะ แต่ก่อนนะ แม่เบล พี่เตยเนี่ย สามคนเว้ากัน โอ้ เอาแต่ละคน โอ้ย สิมันคือกันคัก แต่มันเกิดมาเป็นญาติพี่น้องกันคัก <laughs> เว้าเรื่องเว้าพื้นคนนี่จำนัดเลย <laughs> ตอนแรกก็ว่าจะกะว่าจะมาเอากล้วยแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะนั่งเล่นอยู่แป๊บหนึ่ง เพราะว่าไปซื้อหมูมาด้วย กลัวว่ามันจะเสียไว ไม่ได้เอาไปเข้าตู้เย็นใช่ไหม สั่งน้ำปั่นแล้วก็จะพาลูกกลับบ้าน คิดว่าอย่างนี้ จะรีบเอาหมูไปใส่ตู้เย็น คิดว่านะ แต่เอาไปเอามานั่งไปนั่งมาทุกคนคะ นั่งไปนั่งมา <laughs> มันไปบ่ได้ทุกคน มันไปไม่ได้ <laughs> พอได้พูดแล้วมันหยุดไม่อยู่ มันอินทุกคนคะ มันอินไปหมดเลยนะ <laughs> แล้วทีเนี้ยพอได้คุยนะ พี่เตยแกว่า พี่จะปิดร้านแล้วจะไปตลาด บ่ไปจักที <laughs> ไม่ไปสักทีทุกคนค่ะ เว้าบ่จบ เช็ดแก้วใบนั้นน่ะ หกใบน่ะ เอี่ยมกิ๊บ <laughs> เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีเพื่อนแบบเม้าท์มอยไงทุกคน เพราะกลัวเบลจะว่างเนาะ เพื่อนมาหาเบลที่บ้านเบลยังไล่เพื่อนหนีเลย <laughs> เพราะว่าเบลทำงานไงทุกคน เบลทอดหมู เบลผัดหมู เบลไม่มีเวลาให้ใครไง อย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะเล่นอยู่กับลูกใช่ไหม ก็นานๆทีก็จะไปตรงนั้นทีตรงนี้ทีบ้าง แต่บ้านพี่เตยเบลก็จะแวบๆไปแล้วก็กลับมา บางครั้งได้ถ่าย บางครั้งไม่ได้ถ่าย ป้าเบลก็ถอนหญ้าอยู่ในสวนนะคะ เพราะว่าตอนเนี้ยก็เริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้วใช่ไหม เอาหญ้าเอาหยังออกเนาะทุกคน แล้ว ก็จะได้ปลูกผักกันนี่แหละป้าก็เริ่มเฮ็ดตั้งแต่ข้างในสวน พื้นที่บ้านพี่เตยมันยาวไป หลายเยอะอยู่นะทุกคนยาวไปมันจะมีคอกหมูน้องปากแว่คอกไก่มีต้นมะนาวต้นอะไรลำไยอะไรของเนี้ยของป้าเบลอยู่ข้างหลังแกก็จะไปถอนหญ้าเพราะหญ้ามันขึ้นเยอะเนาะส่วนเบลกับท่านในเฮ็ดคือกันเพราะว่าเบลทำหลายอย่างป้าก็จะถอนหญ้าอยู่ข้างในแกก็จะไปเอากล้วยมาไว้ขายหน้าบ้านก็จะมีทั้งกล้วยสุกกล้วยดิบเวลาเบลเอามากล้วยเบลก็จะมาเอาที่บ้านป้าเบลนี่แหละเพราะว่าเพิ่นรู้แล้วว่าเบลฉาบกล้วยขายเพิ่นก็จะไปเอากล้วยมาเบลก็จะเลือกอันเฉพาะห่ามๆอยากได้ตัวอันไหนตัดเอาเลยป้าเบลก็จ่ายเงินไว้ทุกคนค่ะแล้วนี่ละพอได้มาเหมือนกันพันได้นั่งเด้ถ้าได้นั่งนะมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละมันก็จะกลับบ้านไม่ได้ <laughs> เว้าจนค่ำกับบ่แล้วทุกคนเกิดมาเป็นคนมักเว้าอีหลีพุ่นนะคันได้เว้ายิบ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 บอก <laughs> พูดเรื่องว่าไอ้นั่นทุกคนขาไม่แบบไม่ใช่เฉพาะเรื่องแบบพูด คนนั้นเป็นอย่างนี้อันนี้เป็นอย่างนั้นคือก็พูดไปเรื่อยๆนะทุกคนแล้วทีนี้พี่เตยก็เลยเล่าเรื่องว่า น้องไข่หวานน่ะตอนกลางคืนทุกคนเขาก็จะชอบไล่ล่าเบลเล่าให้ฟังว่าบ้านเบลไม่มีตุ๊กแกแล้วนะเพราะว่า แมวตัวสีดำๆมันกัดตุ๊กแกแบบว่าคอขาดเลยทุกคนมันกัดตุ๊กแกแบบกระโดดขึ้นแบบสูงมากแล้วงับทีเดียวเลยมันก็กัดตุ๊กแกจิ้งจกอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีเพราะว่าแมวมันจัดการหมดเนาะทีนี้พี่เตยก็เลยว่า วันนั้นเหมือนกันแกก็พูดอย่างนี้ทุกคนวันนั้นเหมือนกันไข่หวานเจองูเห่าทุกคนค่ะ ทุกทีก็จะมีแค่งูแบบว่าธรรมดาใช่ไหมแต่วันนี้มันชูหัวขึ้นแล้วฟ่อฟ่อฟ่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วกลางคืนอ่ะพี่เตยก็เล่าว่าเบลก็ถามแล้วพี่ทำไงพี่ทำไงอะไรเงี้ยทุกคนแล้วพี่ทำไงพี่ทำไงก็ตกใจอยู่พักนึงก็แบบใจเต้นแบบเต้นรัวมากเหมือนใจมันจะร่วงออกพี่เตยพูดอย่างเงี้ย <laughs> แล้วทีเนี้ย ก็แบบว่าไล่มันออกไปทุกคนค่ะไล่มันออกไปแล้วแมวก็ช่วยไล่ไข่หวานเลยเขาก็ช่วยไล่ใช่ไหมอุ้ยตัวแบบไม่ใหญ่มากกลางๆแต่มันเป็นงูเห่าเห็นพี่เตยบอกพี่โบก็เลยว่างูเห่าเลยติงูเห่าแกบอกงูเห่ามันฟ่อๆอย่างนี้เลยโอ้ยขนคิงลุกนี่แหละถ้าไม่เอาหญ้าออกหรืออะไรออกมันก็จะอย่างนี้นะทุกคนเพราะแต่ว่าถ้าอยู่บ้านสวนมันก็เป็นเรื่องปกติที่เราจะเห็นแต่ถ้าเห็นมันเข้าบ้านก็ไล่มันออกไปแต่ถ้าบ่เห็นเท่ากับเลี้ยวไปนะคะนี่คือการใช้ชีวิตอยู่บ้านนอกบ้านสวนกันสิแบบนี้ถ้าผู้ใด ยังไม่เคยมาอยู่บ้านสวนก็จะแบบกลัวอะไรอย่างเงี้ยแต่มาปีแรกๆอ่ะเบลบอกใช่ไหมว่าเบลตอนแรกก็กลัวอยู่พอหลังๆอ่ะไม่ค่อยเท่าไหร่มันก็ย่านเฮาเราก็กลัวเขาเขาก็กลัวเราวิ่งหนีแล้วครับที่มองแล้วก็ไล่มันแหละครับถือไม้เลยวิ่งไล่มันเลย <laughs> มันก็กลัวเราเหมือนกันเนาะก็ถือว่านะคะ แต่พวกงูพวกอะไรเงี้ยมันจะชอบแบบแอบมาข้างหลังเราก็ต้องระวังนะคะทุกคนค่ะนั่นแหละอยู่บ้านพี่เตยแป๊บหนึ่งแย่ๆเบลก็กลัวว่าหมูมันจะเน่าเบลก็เลยรีบกลับบ้านทุกคนค่ะกลับมาบ้านบัดนี้กลับมาทำความสะอาดเพราะว่าตอนที่ว่าเบลออกไปส่งของอ่ะเบลทอดหมูทอดอะไรไว้เนาะเบลก็ว่ากลับมาเดี๋ยวเบลจะมาล้างพื้น กับล้างพื้นก็ล้างอยู่เป็นประจำทุกคนถ้ามันมันมากๆอย่างเงี้ยเบลก็จะเอาจับน้ำมาฉีดซันไลต์ฉีดคัดคัดคัดทูทูทูไปเลย แล้วก็ฉีดให้มันออกอยู่ตลอดเวลาทำความสะอาดอยู่เรื่อยๆห้องครัวเฮาสิได้สะอาดสะอ้านทุกคนเวลาเดินไปเดินมา มันก็จะได้ดูแบบโล่งตาโล่งใจทำอะไรก็สะดวกสบายเบลเป็นคนมักทำความสะอาดมากๆทุกคน แต่ไม่ชอบซักผ้าบ่มักรีดผ้าไม่ชอบรีดผ้า ไม่ชอบซักผ้าบ่มักเก็บผ้าเข้าตู้บ่มักพับผ้า เป็นอะไรกับเสื้อผ้าก็ไม่รู้นะทุกคนบ่มักเลย แต่ถ้าให้ทำความสะอาดล้างอะไรอย่างเงี้ยเออได้อยู่แบบนั้นก็พอไปกันได้นะคะ แต่ซักผ้านี่ยอมแพ้อีหลีแต่ก็ทำไงได้เนาะเราก็ต้องทำอยู่ดีเบลก็ซักเฉพาะอันที่ซักได้แต่เบลไม่ค่อยรีดผ้านะทุกคนรีดบ้างชุดนักเรียนหรือชุดที่แบบจะต้องใส่แล้วไปแบบงานฮารูฮาลา แต่ธรรมดานี่ที่เบลใส่อยู่เนี่ยเสื้อผ้าธรรมดาเนี่ยเบลบ่รีดได้ทุกคนเบลก็ใส่เลยจับสะบัดสะบัดแล้วก็ใส่เลยบ่ได้พิธีรีตองอย่างมาถามว่ารีดมันดีไหมดี รีดมันดีแหละถ้ามีผู้มารีดให้แห้งดี <laughs> เพราะว่าไม่ชอบรีดผ้ารีดได้ก็บ่เรียบทุกคนค่ะก็เลยบ่ค่อยซื้อเสื้อผ้าที่มันแบบว่าต้องรีดทุกคนเสื้อส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อยืดที่มันไม่ต้องยับมาก อันนี้เสื้อตัวนี้ก็พี่ FC เป็นคนส่งมาให้เบลก็ใส่นะเสื้อเพิ่นมีแต่ตัวดีๆ แล้วก็ใส่ยังไม่ต้องรีดเลย ความจริงมันก็ต้องรีดแต่ว่าเบลบ่ค่อยรีด ยิ่งแบบเป็นชุดทำงานเบลนะบ่ต้องรีดเลยเสื้อปุ๋ยนะใส่ซุปปั๊บทำงานปุ๊บกระฉับกระเฉงมาลึบปุ๊บปั๊บไปเฮ็ดงานจักหน่อยก็กลิ้งลงป่าแล้วมาลึบปุ๊บปั๊บเลยก็ได้ วันนี้ก็ปั๊มน้ำใส่ถังด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ เครื่องปั๊มน้ำอันเนี้ยมันอยู่มาตั้งแต่รุ่นบุกเบิกผลมั่งเบลวานะ มันย้ายมาสองรอบเนาะตอนแรกมันอยู่ใกล้ๆห้องนอนทีนี้เขาทำบ้านต่อเติมเพิ่มเติม ก็ได้ย้ายมาไว้หม่องพีทุกคนค่ะ ย้ายมาไว้มุมนี้ แล้วก็ยังใช้ดีอยู่นะทุกคน วันหนึ่งแมวมาเฮ็ดขาดทุกคนค่ะเบลก็ให้ช่างมาต่อให้เรียบร้อยปุ๊บปั๊บเนาะใส่งานเลยคือเก่าปั๊มน้ำใส่แทงแล้วก็มีเครื่องปั๊มน้ำอัตโนมัติ แล้วมันก็สิวู้ขึ้นเลยแล้วก็จะเลิศมากนะคะ ล้างพื้นล้างอะไรเรียบร้อยทุกคนค่ะพื้นสะอาดสะอ้านสุขภาพร่างกายก็ดีนะคะ นี่แหละก็เก็บขยะทุกคนเก็บขยะด้วยเบลก็เอาขยะใส่ถุงแบบนี้แล้วก็จะเอาไปทิ้งที่ขยะหมู่บ้านนะคะน้ำเนิมเบลก็ซื้อมาไว้นะ ทุกวันนี้ไม่ต้องไปซื้อน้ำมาจากร้านแล้วนะแถวบ้านเบลมันมีร้านขายน้ำเขาขาย4แพ็ค100ทุกคนเขาเอามาส่งฮอดบ้านเลยแต่ก่อนนะเบลไปวิ่งไปรับน้ำมาไปซื้อน้ำอะไรเงี้ยขนใส่รถซาเล้งใช่ไหมแต่ทุกวันนี้เขามาส่งฮอดบ้านดีๆทุกคนค่ะเบลสั่งทีละ500บาท กินได้เดือนหนึ่งน้ำเฉพาะน้ำกินนะแล้วก็จะมีน้ำถัง2ถังที่ว่าเบลเอามาเปลี่ยนอันนั้นเบลเอามาทำกับข้าวอย่างเดียวเนาะแล้วก็ให้พี่อดินกินน้ำขวดที่ว่าเรา ซื้อมาเป็นแพ็คเป็นแพ็คนี่แหละเอาใส่ตู้เย็นไว้นะก็จะประมาณนี้ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเอากล้วยมาเก็บก่อนนะเนี่ยหล่นแล้ว ขยงขยะเราก็เอาไปทิ้งบ้านช่องย่องใยกับสะอาดสะอ้านเนาะกล้วยอะไรเงี้ยเบลก็จะมาทอดที่หน้าบ้านนะคะ ของคั่วทอดกล้วย ก็จะแยกกันออกจากหมูจากกล้วยของข้าวของหวาน ก็ว่ากันไปหน้าบ้านก็ทอดของหวานไป ข้างหลังบ้านเราก็ทำหมูไป กล้วยนี่เขาก็มาไว้หน้าบ้าน ตอนเย็นก็จะเปิดไฟแล้วก็ทอดกล้วย ทุกคนค่ะ นั่นแหละทำงานทุกๆวันไม่มีเวลาให้ใครนะคะ ตีกันแต่กับต้นไม้กับหมากับแมวไปสั่นละนะ อยู่บ้านก็ชิวๆทุกคนค่ะ ชีวิตโดดเดี่ยวไม่เดียวดาย บอกเลยชีวิตนี้ไม่เคยเดียวดาย เพราะว่าลูกเกาะเป็นลิงเลยทุกคน เกาะหน้าเกาะหลังเกาะข้างๆเนาะคิดเสมอว่าตัวเองจะเหงาแต่เอาไปเอามาอุ้ยมาเลี้ยงลูกซอยข่อยเนี่ยผู้ใดก็ได้ <laughs> จะมาเกาะดีคัก <laughs> ลูกนะ ทุกคนต้อง entertain ด้วยพาเต้นเนี่ยมื้อนี้ใครเนี่ยพาไปส่งของไปนั่งเล่นอยู่บ้านพี่เตยพักหนึ่งบ่ได้พาเต้นแล้วเมื่อวานโอ้เต้นจนว่าปวดแอว <laughs> เอาขยะไปทิ้งกลับมาทุกคนเบลก็มานั่งอยู่ศาลาแป๊บหนึ่งหันไปอีกทีแมวนั่งเฝ้าหน้าประตู โอ้ยซ้อมทางหาไผเนาะลูกหลาเอ้ย <laughs> มาเป็นตะรอไผเนาะรอผู้บ่าวบ่น้อยจังไหนเนาะบาดนี้เขาคือบ่มาวะ <laughs> น้องแมวมันอยู่เป็นแล้วนะทุกคนแต่มันไม่ให้เบลจับเหมือนเดิมละจะวิ่งเข้าไปใกล้ๆอย่างเงี้ยจะเดินเข้าไปใกล้ๆก็วิ่งหนีแล้วนะคะ แต่ก็อยู่ไล่ตุ๊กกงตุ๊กแกให้เนาะก็เด็กดีเฝ้าบงเฝ้าบ้านอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ สั่งสินค้าทักไลน์มาเลยเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ